แต่ว่าตอนนี้ ซี พี Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะรออยู่แล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์อาหารจาก ซี พี
และนี่คือ ซี พี Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะเรียลลิตี้ขอแต่งงานสุดเซอร์ไพรส์ที่จะสร้างความประทับใจไม่รู้ลืม ซี พี Will You Marry Me คืนนี้ เป็นเรื่องราวความรักในโรงงิ้วกับคู่รักคู่หนึ่งที่อยู่กินกันมาสิบปี มีลูกแล้วสี่คน แต่ทั้งสองไม่เคยมีงานแต่งงานเลย
ผมชื่อนายเทพิทักษ์แซ่เฮงชื่อเล่นชื่อเอกครับแฟนผมชื่อปวีนาใจกล้าชื่อเล่นชื่อใหม่ผมอายุยี่สิบเก้าปีแฟนอายุยี่สิบห้าปีเราทำงานอยู่ที่เดียวกันคือการแสดงอุปอุปรากรจีนหรือว่างิ้วครับผม ปีแรกที่เราคบกันแฟนก็บอกว่าให้ผมไปขออย่างเป็นทางการครับผมก็บอกกับแฟนไปว่าคนแต่งงานกันมักจะอยู่ด้วยกันไม่ทนเราแต่งกันไปเดี๋ยวก็ต้องเลิกกันหนีทำกันอยู่ทนดีกว่าเพราะตอนนั้นผมคิดแบบนี้ แรกๆก่อนที่เจอเขาก็ผมก็เจ้าชู้มาเยอะนะครับเจอผ่านผู้หญิงมาเยอะพออยู่ด้วยกันผมก็ยังมี นิสัยแบบเจ้าชู้อยู่เคยทำผิดพลาดกับเขามาเยอะกับมากเขาก็ให้อภัยผมตลอด อยู่เคียงข้างผมเสมอสิบปีที่ผ่านมาก็ถ้าทำแบบว่า เรื่องแย่ๆผมก็ทำกับเขามาเยอะนะครับก็อยากจะทำเรื่องดีๆให้เขาเซอร์ไพรส์บ้างอย่างเงี้ยครับ ซี พี ครับช่วยผมด้วยนะครับ
จากที่ไม่เชื่อในการแต่งงานว่าจะเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักได้ ผ่านไปสิบปี ความคิดนั้นเปลี่ยน และกลายมาเป็นภารกิจครั้งยิ่งใหญ่ กับการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน เราจะปฏิบัติแผนการเซอร์ไพรส์ที่โรงงิ้ว แชร์ลังเงกเหล่าชุน ตลาดน้อยครับ ที่ซึ่งคณะของคุณเอกและคุณใหม่มาเล่นเป็นประจำ ตอนนี้เวลาหกโมงเย็นแล้วคุณใหม่มาถึงที่โรงงิ้วเพื่อแต่งตัวตามปกติครับ ตอนนี้ทีมงานและคุณเอกก็ทำทีเป็นทีมงานสารคดีตามถ่ายทำนักแสดงหลังเวทีงิ้ว โดยมีคุณเอกพาทัวร์ครับ
อันนี้ใครคะ
นี่ อันนี้คือ แฟนผมเองครับคือว่าเขาแสดงเป็นผู้ชายครับผมคืนนี้
เป็นผู้ชายโอเคค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อใหม่ค่ะ วันนี้เล่นเป็น ลูกชายของฮ่องเต้คนที่สองค่ะ
อือหือเรื่องชื่อเรื่องอะไรคะ
ชื่อเรื่องเส่งคังเต็งกีค่ะ ถ้าแปลเป็นไทยก็คืนสู่ราชบัลลังก์
อ่าฮะคุณใหม่คุณใหม่เล่นงิ้วมากี่ปีแล้วคะ
ก็ปีนี้ก็ ปีที่แปดค่ะ
แต่ทำไมถึงเริ่มมาเล่นงิ้วคะ
ก็ เจอกับแฟนค่ะ แล้วก็เลยตามแฟนมา ก็ก็คุยกันปกติอะค่ะ แล้วก็เขาเขาก็ถามว่าอยากมาอยู่ด้วยกันไหมบอกถ้ารักกันก็มาอยู่ด้วยกันก็เลยมา
โทษนะคะ จริงๆเราเป็นคนไทยเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีเชื้อสายจีน
ค่ะ
ย้ายมาอยู่กับคุณเอกทั้งที่เล่นงิ้วไม่เป็นเลย ที่ทำทั้งหมดนี้ก็เพราะรักคุณเอกมากครับ
ความฝันใหญ่สุดก็คืออยากจะใส่ชุดเจ้าสาว อยากจะเป็นอยากจะมีงานแต่งงาน แต่ผมก็ปฏิเสธตลอดครับผมผมคิดว่ามันคงเป็นไปยากนะครับ
ตอนนี้เวลาสองทุ่ม การแสดงก็ได้เริ่มขึ้น โดยชุดแรกเป็นการแสดงเปลี่ยนหน้า ซึ่งคุณเอกคือคนชุดสีฟ้านั่นแหละครับ ตอนนี้คุณเอกก็แสดงเสร็จแล้วครับ รีบลงจากเวทีเพื่อมาเตรียมการเซอร์ไพรส์ทันที ขณะที่คุณเอกรีบไปเตรียมตัวเซอร์ไพรส์ คุณใหม่เธอก็กำลังแสดงอยู่ครับ
รู้สึกแย่มากๆก็เห็นเขาเสียใจ เห็นเขาร้องไห้แล้วเราลำบากใจ ผมมาคิดได้ก็ตอนเมื่อเร็วๆเนี่ยครับไม่นานเมื่อปีนี้ผมคิดได้ว่า เราต้องแบบเรามาเจ้าชู้เรื่อยๆต้องทะเลาะกันทุกวัน ลูกเราต้องลำบากอย่างนู้นอย่างนี้เสร็จไม่มีอนาคต เราก็ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทะเลาะกันแล้วอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆลูกเราจะดูดีกว่านี้มีซื้อบ้านซื้อรถผมความใฝ่ฝันของผมอยากจะอยากได้แบบนี้ครับผม จะมีความสุขมากกว่านี้
สิบปีที่คุณใหม่รอคอยการแต่งงาน วันนี้คุณเอกตั้งใจทำให้ เป็นกำลังใจให้เขากันครับ คุณใหม่เธอยังไม่รู้ตัวครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีคณะกรรมการพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ เราร่วมทุกข์ก็ร่วมสุขมาด้วยกันก็สิบปีกว่าแล้วนะ ปีแรกที่เราคบกันใหม่เคยบอกเราว่าให้เราไปสู่ขอใหม่อย่างเป็นทางการ แต่เราก็ตอบใหม่ไปว่าคนแต่งงานกันน่ะมักจะอยู่กันไม่ทนหรอก แต่งกันไปเดี๋ยวก็ต้องเลิกกัน หนีตามกันเสียอยู่กันทนยิ่งกว่า ไม่รู้ตอนนั้นเราคิดอะไร อาจจะคิดผิด แต่เราก็อยู่ด้วยกันมาสิบปีกว่าแล้วนะ เราเคยทำให้ใหม่ ต้องเสียใจร้องไห้ เพราะความเจ้าชู้ของเรา แต่ต่อจากนี้ไปเราขอสัญญาว่าเราจะเลิกเจ้าชู้ จะรักใหม่เพียงคนเดียว และจะรักตลอดไปตราบชั่วฟ้าดินสลาย ใหม่ ที่จะจับ จับมือกับใหม่ก้าวไปในวันข้างหน้าพร้อมกัน ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอุปสรรคใดๆก็ตาม เราจะไม่ขอปล่อยมือจากใหม่ ใหม่ แต่งงานกับเรานะ
ใจเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอมาเป็น เมื่อวานก็ร้า วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้ว ใครจะมาเข้าใจ ฉัน
ขอขอบคุณมากครับ
ตอบแทนเธอ รักเดียวใจ
ฝ่ายหญิงอ่ะเขารักฝ่ายชายมากนะครับ ทีนี้ทีนี้ฝ่ายชายก็ค่อนข้างจะเจ้าชู้มาพอสมควร ก็ง้องแง้งกันเรื่อยฝ่ายหญิงก็มีความรู้สึกเสียใจ พอมาถึงวันนี้เนี่ยเห็นเขาฝ่ายชายคิดได้เงี้ยผมดีใจมากเลยนะครับ อยากให้เขาอยู่กันอย่างมีความสุขครับ แล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวให้ให้เป็น คนดีในวันข้างหน้าครับ ขอให้เขามีความสุขมากๆครับ
ยิ่งมั่นใจ เราคือกันและกัน
มีหลายความรู้สึกเลยค่ะ แปลกใจตื้นตัน แต่ทั้งหมดก็คือดีใจอะค่ะ ขอแค่เขาคิดจะทำให้ก็คืออะไรก็ไม่ช้าค่ะ
ก็รู้สึกดีครับ รู้สึกว่า เราเราก็ภูมิใจว่าเออสิ่งที่เขาต้องการเราทำให้เราได้แล้วนะครับ รู้สึกดีมากๆครับที่ได้ทำ
จะคิดเสมอค่ะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งต่อให้เขาผิดยังไงก็แล้วแต่ คือเห็นหน้าลูกก็หายอะค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเขาไม่มีเราอะค่ะ แล้วเขาจะอยู่ยังไง ก็มีโกรธบ้างเสียใจบ้าง แต่ก็คือก็แค่อารมณ์แค่ตรงนั้นนะคะ คือถ้าเกิด คิดเสมอว่าถ้าเกิดเขาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เขาดีขึ้นกว่านี้ได้ก็คือ ก็หายอะค่ะ
เขาได้เป็นแม่ของลูกของผมครับผมเพราะผมคิดอยู่เสมอนะจะไม่มีใครมาแทนแม่ของลูกผมได้ผมตลอดไปครับผมเขาคือคนเดียวและคน คนคนคนนี้ครับผม ต่อจากนี้ไปผมจะเลิกเจ้าชู้ผมจะรักเพียงแต่แฟนผมคนเดียว และเราจะมาสร้างอนาคตด้วยกันครับ คือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเราอยู่ด้วยกันตลอดครับผมถ้าวันหนึ่งถ้าไม่มีเขาจริงๆผมคงจะรู้สึกแย่มากๆครับเสียใจ
ที่ผ่านมาอาจจะงี่เง่าไปบ้าง เอาแต่ใจก็ ทุกอย่างทำก็เพราะรักอะค่ะ
วันนี้ขอขอบคุณ ซี พี
เติมชีวิตที่ดีให้กับคู่ของเรา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร
รายการน้ำผึ้งพระจันทร์และ ซี พี ได้จัดอาหารมื้อพิเศษให้คู่รักคู่ใหม่ครับ
ที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอไม่ต้องการใคร